<laughs> ซานต้าค่ะทุกคน ไม่รอดกะเพราแล้วค่ะ จากแมวแสบๆซ่าๆวิ่งตบน้องตีน้อง ตอนเนี้ย ยอมเด็กชายกะเพราทุกอย่างค่ะซานต้าดูสิคะน่ะ น่ะ สู้น้องไม่ได้ กลัวแม่ดุด้วยอะไรด้วย ซานต้าเนี่ยไอ้จัดกะเพราอะค่ะ ทุกคนตัวแสบ <laughs> น่ะมันทำพี่ พี่มันยอมแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็ดู <laughs> เพราพี่ซานต้าที่เขาไม่เคยยอม พี่จ๊าบเขายังไล่ไล่ ไล่ควายเลยนะลูกนะเขาต้องยอมกะเพรานะคะ ทุกคนนี่นี่เดี๋ยวง้างมือจะตีพี่ทุกคนดู ดูอ้ากดจับร้องทำไมลูกเนี่ย เนี่ย จับอาจะดูดูทุกคนทุกง้างมือตีพี่ทุกคนไล่งับค่ะท่าหนีแล้วค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยอ่ะ เออดูคุณนาย แสนลูก แสนลูกคะ อ่ะเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ ฮะ แสนรู้จะกินขนมค่ะ กินเก่งค่ะ ทุกคนนายแสนรู้เนี่ย เลือกกินด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้คุณนายแสนรู้ค่ะ แล้วคุณนายอลิสไปไหน ต้าทำอะไรลูก อะ อ่ะ ต้า ต้าครับ อาดาดา ดาดาเดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่เอารถไปปาดยางก่อน โอ้โห ช่วยแต่เช้าเลยทุกคน รถยางแตก รถยางแบนแตะแต่เลยเหยียบตะปูที่ไหนไม่รู้ครับ เอ้ย โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ